อุปกิเลส สิบหก สนิมที่เกิดแต่เนื้อใจ ตอนที่ สิบเอ็ด บทสรุป การชำระสนิมในใจ ด้วยน้ำคืออริยมรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในการเดินทางอันยาวนาน ผ่านบทสนทนาธรรมสิบตอนที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันใช้กระจกคือพระธรรม ส่องดูสนิมร้ายชนิดต่างๆ ที่เกาะกินอยู่ในเนื้อเหล็กคือจิตใจของเรา เราได้เห็นสนิมแห่งความโลภ คืออภิชฌา สนิมแห่งโทสะ คือโกธะและอุปนาหะ สนิมแห่งความถือตัว คือมักขะ ปลาสะ ถัมภะ สารัมภะ มานะ และอติมานะ สนิมแห่งความเห็นแก่ตัว คืออิสาและมัจฉริยะ สนิมแห่งความหลอกลวง คือมายาและสาเถยะ และสนิมที่เกิดจากความหลง คือมะทะ และความประมาท ในตอนสุดท้ายนี้ อาตมาจะขอสรุปภาพรวมทั้งหมด และรวบรวมยุทธวิธีในการขัดล้างและชำระสนิมทั้ง สิบหก ชนิดนี้ให้หมดจดสิ้นไปจากจิตใจ ดังที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ในวัตถุบมสูตร ว่าจิตนี้โดยดั้งเดิมแล้วประภัสสร คือผ่องใส แต่ที่มันเศร้าหมองก็เพราะอุปกิเลสที่จรมา การปฏิบัติธรรมจึงเปรียบเสมือนการซักฟอกผ้าที่เปรอะเปื้อน อุปกิเลสทั้ง สิบหก คือคราบสกปรกนานาชนิด ศรัทธาเปรียบเสมือนน้ำด่าง ความเพียรเปรียบเสมือนแรงขยี้ และปัญญาเปรียบเสมือนน้ำสะอาดที่ใช้ชะล้างคราบสกปรกออกไปในขั้นตอนสุดท้าย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้คือ หนึ่ง รู้จักสนิมคือจุดเริ่มต้นของการชำระล้าง นี่คือประโยชน์ข้อแรกของการศึกษาเรื่องอุปกิเลส คือการทำให้เรารู้จักชื่อและลักษณะของกิเลสต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ หลายครั้งเรารู้สึกทุกข์ แต่เราไม่รู้ว่าทุกข์เพราะอะไร การศึกษาเรื่องอุปกิเลสจะทำให้เราสามารถวินิจฉัยโรคทางใจของตนเองได้ อ๋อ อาการเช่นนี้เรียกว่าอิสา หรืออาการเช่นนี้เรียกว่าสารัมภะ เมื่อเรารู้จักชื่อและลักษณะของศัตรูอย่างชัดเจน เราก็จะสามารถหาอาวุธ คือธรรมะที่เป็นปฏิปักษ์มาต่อสู้กับมันได้อย่างถูกต้อง สอง อริยมรรคมีองค์แปด คือน้ำยาขจัดสนิมที่ทรงพลัง แล้วเราจะใช้อะไรมาขัดล้างสนิมเหล่านี้ คำตอบนั้นก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เป็นปัญญาที่ใช้แยกแยะว่าอะไรคือสนิม อะไรคือเนื้อเหล็ก สัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ คือการตั้งใจที่จะออกจากสนิม ไม่ดำริไปในทางของกิเลส สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะคือศีล เป็นการป้องกันไม่ให้สนิมใหม่เกิดขึ้น และไม่ให้สนิมเก่าลุกลามออกมาเป็นการเกิดธรรมที่เลวร้าย สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิคือสมาธิ เป็นการสร้างกำลังของจิตให้มีพลังมากพอที่จะขัดสนิมที่ฝังแน่น และทำให้จิตตั้งมั่นจนสามารถเห็นสนิมที่ละเอียดอ่อนได้ เมื่อองค์มรรคทั้งแปดทำงานประสานกัน สนิมคืออุปกิเลสทั้งหลาย ก็จะค่อยๆถูกขัดเกลาและหลุดร่อนออกไปในที่สุด สาม ความไม่ประมาท คือหัวใจของการบำรุงรักษา หลังจากที่ได้ขัดล้างสนิมออกไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการบำรุงรักษาไม่ให้สนิมกลับมาเกาะกินได้อีก หัวใจของการบำรุงรักษานั้นคือ อัปปมาทะ ความไม่ประมาท คือมีสติอยู่เสมอ คอยสำรวจจิตใจของตนเองอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นจุดสนิมเล็กๆ คือปฏิฆะหรืออภิชาเพิ่งจะเริ่มก่อตัว ก็ให้รีบใช้สติและปัญญาขัดมันออกไปในทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้จนมันลุกลามกลายเป็นสนิมที่ฝังลึกและแก้ไขได้ยาก ผู้ที่ไม่ประมาทคือผู้ที่เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร และเห็นคุณค่าของทุกขณะจิต ท่านย่อมใช้ทุกเวลาไปกับการขัดเกลาจิตใจของตน จนในที่สุด จิตนั้นก็จะกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมคือความประภัสสร บริสุทธิ์ ผ่องใส หลุดพ้นจากสนิมคือกิเลสทั้งปวง เข้าถึงอมตะมหานิพพาน ขอให้เราทั้งหลายจงนำกระจกคืออุปกิเลสสิบหกนี้ ไปหมั่นส่องดูจิตใจของตน และเมื่อพบเห็นสนิมใด ก็จงรีบชำระล้างมันเสียด้วยน้ำคืออริยมรรคและความไม่ประมาท ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร